จังหวัดลำปางในอดีตมีความรุ่งเรืองในฐานะเมืองสำคัญของอาณาจักรล้านนา ศูนย์กลางพระพุทธศาสนาที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังปรากฏหลักฐานที่วัดพระธาตุลำปางหลวง อำเภอเกาะคา ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเวียงพระธาตุลำปางหลวง หรือลำพักกัปปะนคร เวียงโบราณในตำนานพื้นเมือง ที่เล่าขานคำทำนายศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า ในครั้งเสด็จมาพร้อมพระอานนท์และพระเถระเจ้า ณ ที่นี้ว่าจะมีบุคคลสำคัญมาสร้างเวียงใหญ่ และนำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ จากนั้นทรงมอบพระเกศาแก่ลัวอ้ายกร คนพื้นเมือง คำทำนายนี้เป็นจริงต่อมา ดังปรากฏพระเจดีย์หลวงที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุแห่งนี้ในปัจจุบัน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย